สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือเรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ หยิบได้ห้าตัวเหมือนเดิมเลย ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ คุ้นคุ้นไหมอ่ะ ถ้าได้เซตใกล้เคียงกัน X Z E C แล้วก็ Q นะคะ ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ เรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ Nine of Cups นะคะ ใบแรกก็ Nine มาเลยเนาะ โอ้ เจ็ดนะคะ โอ้โห ออกมารัวๆเลย Knight of Cups นะ ตามด้วย Three of Cups นะคะ โอ้โห มีเรื่องน่ายินดีกำลังจะเกิดขึ้น อู้ พี่ไพ่ให้มาถึงสองใบ โอเค Wheel of Fortune นะคะ ส่งท้ายด้วย Six of Swords อืม เรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ ช่วงนี้ถ้าใครกำลังเจอแบบมรสุมในชีวิตหรือว่าเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้เหมือนที่รู้สึกเหมือนกับว่าหนักมากๆ อึดอัดมากๆ อย่าเพิ่งสูญเสียกำลังใจนะ ถ้ามีเรื่องอะไรแบบอึดอัดขัดใจหรือว่าบางคนเหมือนมีความรู้สึกเหมือนสูญเสียอะไรบางอย่างอะหรือว่าจะต้องปล่อยมือจากอะไรบางอย่างไปอะค่ะ พี่ไพ่อยากบอกว่าบางทีบางครั้งอะค่ะ จักรวาลอะเขาจำเป็นต้อง ต้องให้คนคนนั้นหรือว่าสิ่งนั้นน่ะโชว์ความไม่น่ารักออกมา เพื่อที่มันมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับวิธีการที่จักรวาลเขาจะจำเป็นที่จะต้องถีบคนคนหนึ่งออกไปจากชีวิตคุณนะคะ หรือว่าถีบอะไรบางอย่างเนาะ เป็นคนก็ได้ เป็นงานก็ได้ เป็นสภาพแวดล้อมก็ได้ ถ้าเขามองว่ามันพลังงานไม่เท่ากันละ เขาจะต้องดึงออกอะค่ะ บางทีวิธีการดึงอะมันจะดูใจร้ายนิดนึงเนาะ คือแบบถ้าเป็นคนอะอยู่ๆคนคนนี้ก็ทรยศเรา อยู่ๆคนคนนี้ก็หักหลังเรา หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนทำให้คุณเสียใจอะ แล้วคุณก็เหมือนแบบงงนะว่าเฮ้ย เคยเป็นคนดี ทำไม ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงใจร้ายนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นเรื่องงานอะก็อาจจะแบบ เหมือนโดนแกล้งอะไรอย่างนี้เหมือนแบบ อยู่แล้วไม่มีความสุขมันมันมันเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่แบบบีบคั้นหัวใจของคุณนะเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณเล็กๆอะค่ะที่กำลังจะบอกว่า มันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้ามันมีอะไรอึดอัดขัดใจในตัวคุณนะคะหรือว่ารู้สึกแบบมันแปลกๆอะมันไม่ปกติเลยอะ นี่แหละมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามาแต่บางทีอะ ถ้ามันเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบพลิกความคาดหมายของคุณเนาะคืออาจจะเคยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่สนิทเลยหรือว่าเป็นคนที่รักมากๆเลย แต่อยู่ๆการกระทำของเขาเปลี่ยนไปหรือวิธีการที่เขาทำเนี่ยไม่เหมือนเดิมเนี่ย มันมันเจ็บปวดเนาะมันมันเจ็บเหมือนเหมือนดึงบางอย่างออกจากหัวใจเลยอะ แต่ว่าที่เขาต้องให้เห็นธาตุแท้ค่ะแสดงว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันถึงเวลาที่จะต้องปล่อยมือจากกันไปจริงๆ แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือมันเหมือนกับว่ามันกำลังจะมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าที่จะต้องเข้ามา แล้วก็ถ้า เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับถ้าคุณ เอาเอาใหม่ถ้าจักรวาลเขาจะให้ของขวัญให้รางวัลเนาะแล้วมือคุณถือของเต็มไปหมดเลยอะคุณก็จะไม่สามารถรับของได้ใช่ไหมถ้าจะรับของได้ก็จะต้องทิ้งของเก่าเพื่อที่จะแบบมีมือรับของใหม่หรือว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นน้ำใช่ปะเอ่อน้ำที่อยู่ในแก้วอะถ้า ในแก้วเนี้ยน้ำมันเต็มอะเทน้ำลงมาใหม่มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรฉะนั้นอะ จักรวาลอาจจะต้องปัดแก้วเนี้ยให้น้ำมันหกออกไปหรือมันมันต้องมีอะไรสักอย่างเหมือนเหมือนกระเด็นออกจากใจอะมันจะต้อง เกิด วิกฤตอะไรบางอย่างเพราะถ้าไม่เกิดวิกฤตอะไรเลยอ่ะคุณก็จะหวงแหนสิ่งสิ่งนั้นนะยังอยากรักไว้ยังอยากกอดไว้ยังรู้สึกว่า สิ่งที่มีสิ่งที่ได้นั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด โดยที่ไม่รู้ว่าจักรวาลเตรียม ของดีของใหม่ที่ดีกว่า คุณจะมีความสุขมากกว่าคุณจะได้รับเงินเดือนที่ดีกว่าคุณจะได้เจอเจ้านายที่ดีกว่าคุณจะ บางคนอาจจะโยกย้ายเนาะไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยไปจังหวัดใหม่อะไรเงี้ยโดนย้ายงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปต่างที่ต่างถิ่นซึ่งแบบ คุณก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะคืออะไรอะแต่เบื้องบนอะเขารู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีงามที่เหมาะสมกับคุณแล้วเขาอยากจะมอบให้นะคะฉะนั้นเขาอาจจะต้องกระแทกเอาของเก่าออกก่อน เพื่อที่จะส่งของใหม่มาให้กับตัวคุณเนาะหรือถ้า เป็นตัวตนของคุณนะ คุณอาจจะต้องขัดเกลาตัวตนอะไรบางอย่างที่มัน ไม่โอเคอ่ะ มันต้องมีนิสัยอะไรบางอย่างในตัวของตัวคุณเองอ่ะ อาจจะใจร้อน อาจจะพูดไม่คิด อาจจะ เอ่อ เป็นคนเงียบเกินไป อาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดไม่ค่อยเก่ง คือมัน มันมีลักษณะของ การที่คุณกำลังจะอัพเลเวลอ่ะ โดยที่มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ถ้ามันไม่ได้สะท้อนผู้คนภายนอก มันอาจจะสะท้อนตัวตนภายในของคุณก็ได้นะคะ หรือว่า เอ่อ เขาอยากจะอัพคุณให้เก่งมากกว่านี้ คือณตอนนี้ดีแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าคุณคาดหวังว่าแบบเอออยากเปลี่ยนงาน อยากได้งานใหม่ อยากมีเงินที่เยอะมาก มีเงินมากขึ้นใช่ป่ะคะ สมมุติถ้าเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วอะ ถ้าจะมีเงินมากขึ้นอะ อาจจะต้องเปิดสาขาที่สองใช่ไหม แล้วสาขาที่สองอะ มันก็จะต้องเหนื่อยมากกว่าเดิม มันก็ต้องขยันมากกว่าเดิม มันก็จะต้องอดออมมากกว่าเดิม อดทนมากกว่าเดิม มันจะเป็นเหมือนแบบการสลัดสิ่งเก่าๆอะ เพื่อที่จะอัพอะไรใหม่ๆขึ้นมา หรือว่าคุณต้องทอดทิ้งอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ดี หรือว่ามัน มันยังดีได้อีกเนาะ ถ้า ถ้าดีอยู่แล้วก็อาจจะดีได้อีก แต่ถ้ายังมีอะไรที่เหมือนกับว่า ตรงไหนที่คุณปรับปรุงได้ในชีวิตอะค่ะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบ จักรวาลจะขัดเกลาคุณอีกครั้งหนึ่งอะ เขาจะเข้ามาดูว่าตรงไหนอะขัดได้บ้าง ตรงไหนเกลาได้อีก ตรงไหนทำให้เพชรเม็ดเนี้ย งดงามได้มากกว่าเดิม แล้วก็ เพื่อที่จะ ทำให้คุณเนี่ย มีสภาพแวดล้อมที่เตรียมพร้อมเพื่อที่จะได้รับสิ่งดีงามที่กำลังจะเข้ามา หรือหลายคนถ้า ทำงานมาดีแล้วนะคะ เหมือนแบบทุ่มเทพยายามทำงานมาโดยตลอดอะ ไอ้ใจที่มันรู้สึกว่าทำได้หรือเปล่าเนาะ จะสมหวังไหมเนาะ ไอ้ใจที่มันมีโหมดท้อแท้ โหมดกำลังจะสิ้นหวังตรงเนี้ย เหมือนจักรวาลเขาอยากให้คุณแบบจูนกลับมา คือแบบมันเหมือนอีกนิดเดียวอะ อีกนิดนึงคุณจะสำเร็จละ แล้วคุณพยายามทำดีอย่างต่อเนื่องมาตลอดอะ อย่าเพิ่งท้อตอนนี้ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหม่นตอนนี้เนาะ คุณเป็นแสงสว่างที่ส่องมาอย่าง สวยงามมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะ ให้ประคองตัว ให้ประคองใจตัวเองอีกสักนิดหนึ่งใกล้แล้ว ความสำเร็จเนี่ย เหมือนแบบ อยู่แบบอีกนิดนึงจะเอื้อมถึงอยู่แล้วอะ แต่คุณอาจจะมองไม่เห็น แต่คือแบบ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะ ขอให้ไปต่อได้ ถ้า ถ้ายังไม่ไหวก็อย่าเพิ่งถอดใจก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่มองได้เหมือนกันนะคะ นอกจากในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตเนาะ ถ้ามามองในมุมของความรักกันบ้างเนี่ย บางคนอาจจะแบบเป็นช่วงที่แบบเหมือนมีมรสุมกับคู่ของตัวเองอะ มีเรื่องผิดใจ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกวนใจ มีเรื่องชวนหงุดหงิดใจแบบไม่จอยเลยช่วงเนี้ย หรือบางคนถึงขั้นแบบคิดว่าแบบใช่หรือเปล่าวะ เลือกถูกคนไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณกลับไปดูที่ใจของตัวเองให้ดี แล้วไต่ตองดูว่าความทุกข์เนี้ย มันเกิดจาก คู่ของคุณจริงๆไหม หรือว่ามันเกิดจากที่เราน้อยใจไปเอง เสียใจไปเอง รู้สึกไปเอง ส่วน คือปัญหาเนี่ย มันแยกได้สองส่วนเนาะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องดูก่อนว่า บางทีความคิดมันไปปรุงแต่งเยอะอะ เขาว่ามันนิดนึงแต่น้อยใจไปซะสามวันเลยอะ แต่บางทีคนพูดไม่รู้เรื่องเลยเนาะ ไม่ได้ตั้งใจด้วย บางทีบางครั้งพูดเล่น แต่บางทีแบบ สำหรับเราอะกำลังนอยพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเจอคำแบบที่เป็นทริกเกอร์พอดีอะ มันจะเจ็บเจ็บ มันจะเจ็บมากเลย คือคำคำเดียวกันอะ แต่พูดต่างวันต่างโอกาสอะ ถ้าพูดในวันที่คุณมีความสุขมากๆอะ เพิ่งถูกหวยมาเลย พูดคำเดียวกันนะ ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะวันนั้นน่ะฐานใจมันสูง พลังงานมันเยอะ แต่ถ้ามาพูดในวันที่แบบเหมือนผิดวันอะ ผิดวันผิดตำแหน่งนะ คำพูดเดียวกันนะ บางทีความเจ็บมันแตกต่างกัน คือเนี่ยมันมันต้องกลับมาดูว่า เออ สภาพแวดล้อมเราอยู่ในโหมดที่เหนื่อยเกินไปหรือเปล่า กำลังเพลีย กำลังเครียดเรื่องอื่นอยู่ไหม มันเลยทำให้แบบ สิ่งเล็กมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ หรือว่าเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆ เขาเป็นคนที่แย่จริงๆ อันนี้อีกเรื่องนึง แต่ใดๆก็ตามอะ จักรวาลเขาอยากให้คุณกลับมาที่ตัวคุณเอง คือต่อให้อีกคนนึงเป็นคนที่ไม่น่ารักนะ แต่ถ้าคุณยังสามารถรักษาความรักในตัวคุณเองได้อะ เหมือนกับว่า ให้คุณใช้ชีวิตโดยที่ ไม่ต้องขึ้นกับความรู้สึกของคนอื่นนะ หรือว่าไม่ให้คนคนนั้นนะมีอิทธิพลกับใจของคุณมากเกินไป แม้ว่าเขาจะไม่น่ารักอะ แต่คุณสามารถเลือกวิธีตอบโต้ได้ เลือกวิธีที่จะ หามุมมองอะ คือ คนไม่ดี ถ้าเขาไม่ดีอะ มันก็เศร้าอยู่แล้วประมาณนึง แต่ถ้ายิ่งทับถมตัวเองมากขึ้นไปอีก มันจะยิ่งเศร้าไปกันใหญ่ แต่บางทีบางครั้งอะ ถ้ามันไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่รุนแรงมากอะ เราทำเฉยๆไป เราทำนิ่งๆไปอะค่ะ หรือเงียบไปเลยให้เขารู้สึกตัวก็ได้ว่าเขาทำผิดอะ บางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ มันเหมือนกับปัญหามันมากระแทกแล้วใช่ไหม อย่างน้อยอะเราก็ยังทรงตัวไว้ก่อน เราก็ยังไม่ถึงกับขั้นว่าล้มแล้วก็กลายเป็นพรมเช็ดเท้าให้เขาเดินเหยียบย่ำ เดินบนหัวใจเดินไปเดินมา มันก็จะยิ่งเจ็บปวดไปกันใหญ่ คือดึงกำลังกลับมาที่ตัวเองก่อน แล้วค่อยๆดูว่าพลังงานของเขาว่าจะหมุนกลับมาที่เราไหม แต่เรารู้สึกว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะ ถ้ามีเรื่องผิดใจ ถ้ามีเรื่องที่ไม่สบายใจอะ ขอให้คุณรักษาพลังงานของคุณให้ดี เดี๋ยวเขาจะ เขาเรียกอะไร เหมือนมีคนมาเคาะ มีคนมาส่งสัญญาณเองอะ เขาเรียกอะไร รู้สึกตัวเนาะ แต่บางคนอาจจะเหมือน เหมือนคนคนนี้รู้สึกตัวช้าหน่อย แต่ถ้าคุณให้โอกาสเขาอะ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะผ่านเรื่องราวผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยกัน มันมีสัญญาณที่ดีว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเจอในขณะนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องการงานก็ดี การเงิน ความรักก็ดี มันมีทิศทาง มันมีแนวโน้มที่จะผ่านไปในทางที่ดี แต่คุณจะต้องผ่านความเจ็บช้ำน้ำใจมาก่อน อันนี้ขออภัยด้วยเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ขอให้คุณรักษาจิตใจของคุณเอาไว้นะคะ สร้างความมั่นคงของของตัวคุณเอาไว้ แล้วก็อย่าสิ้นหวัง อย่าหมดหวังเนาะ มีปัญหาค่อยๆแก้ไป พยายามเป็นเพื่อนกับตัวเองให้ได้มากที่สุดอะ เวลาตัวคุณปัญหา เราหมายความว่า คือเหมือนพยายามเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับตัวคุณเองอะค่ะ ให้กำลังใจตัวเอง โอบกอดตัวเอง ไม่ซ้ำเติมตัวเองเนาะ ค่อยๆ เอ่อ เหมือนแบบ support ใจตัวเองอะ ให้มัน ให้มันมีกำลัง ให้มันมีพลังงาน ให้มันค่อยๆดึงตัวเองออกมาจากปัญหาได้ อีกสักพักนึงอะค่ะ ไม่นานจากนี้เนาะ ถ้าใครเจออยู่เนี่ย ไม่เกิน เร็วสุดไม่เกินสามวัน อย่างช้าสุดไม่น่าจะเกินสามเดือน ปัญหาเนี้ยจะคลี่คลายแล้วจะกลายเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเลยนะ หรือว่ามันจะทำให้คุณได้รับของขวัญอะไรบางอย่างจากการผ่านปัญหาครั้งนี้นะคะ อารมณ์คล้ายๆกับว่าจักรวาลเขามาเทสเนาะ เขามาส่งโจทย์ใหญ่มาให้คุณเลย ส่งมาเป็นในเรื่องของความเจ็บปวด แล้วดูซิว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมนะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ อีกนิดนึง อีกอึดใจนึงนะคะ สิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่เต็มไปหมดเลยเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย